เฮ้ยช่างภาพ พอได้ภาพลอดลูกกรงเสร็จแล้วถอยหลังตั้งหลัก
ได้พี่วิน เดี๋ยวบอกให้
โอเคโอเค
ก็เดินมาตอนไหน
ไม่รู้
ตอนเลย
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ กลับมาติดตามบรรยากาศที่เรือนจำคลองเปรมนะคะคุณผู้ชม นางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมด้วยคุณปิฎกสุขสวัสดิ์แล้วก็พี่สาวอย่างคุณพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์แล้วก็ คุณพระพงศ์คุณากรวงศ์นะคะคุณผู้ชมวันนี้เดินทางมาเข้าเยี่ยม
เดี๋ยวขออนุญาตครับ
คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ
ถอยเลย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 
ออกมานะคะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยว อาจจะมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะสำหรับคุณแพทองธาร ก็มีคนเสื้อแดงมาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชน เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ออกมาเร็วนิดนึง นี่ออกมาเร็วนิดนึงพอดี คุณพ่อไม่ค่อยสบายเล็กน้อยนะคะเมื่อคืนน่าจะเพลียๆก็เลยเยี่ยมสั้นๆคุยก็คุยสั้นๆ ค่ะ
ในเรื่องสุขภาพท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีเรื่องความดันนะคะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกน่าจะ เขาบอกเพลียๆบอกว่าตัดผมสั้นแล้วยัง ผมร่วงอยู่เลย นิดหน่อยอาจจะคงมีความเครียด
ในเรื่องสภาพจิตใจท่านยังเครียดหรือกังวลเรื่องอะไรบ้าง
ท่านก็ยังยิ้มแย้มนะคะยังยิ้มแย้มอยู่แต่ว่าก็น่าจะมีในเรื่องของการพักผ่อนเรื่องอะไรอย่างนี้ที่อาจจะ นอนไม่ดีบ้างเป็นบางคืน
กำลังใจท่านยังดีอยู่
ก็กำลังใจโอเคค่ะทุกคนก็ให้กำลังใจ ค่ะ
ท่านยังคงทานได้ปกติใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นบอกเมื่อคืนนอนไม่ดี ค่ะ
เมื่อสักครู่ได้ให้กำลังใจอะไรท่านเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะก็ให้กำลังใจค่ะท่านก็ เดินมาแล้วก็มานั่งคุย ที่กระจกเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้กำลังใจกันแต่ว่าเมื่อกี้อาจจะคุยสั้นๆแล้วคุยยากนิดนึงมันเป็น ลูกกรงต้อง หลบช่องทางแล้วก็มีวันนี้ทางหลานๆก็มีเขียนจดหมาย
ครับ
มาให้คุณตากันค่ะก็เลยฝากทางผู้คุมเขาไปให้ละ ค่ะ
หลานเขียนอะไร ยังไงมาจากคุณตาพิเศษไหมคะ
หลานลูกคุณเอมเขียนได้แล้ว
เขียน
ให้กำลังใจค่ะก็ คงแบบเห็นในความ อดทนของคุณตา ก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าถ้าส่งได้จะส่งโน้ตมาบ่อยๆให้คุณตามีเพื่อน
เขาเขียนเขาเป็นพี่โตนะคะเขียนแล้วก็ลงชื่อแทนน้องๆ7 คนครบเลย เขียนมาให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จริงที่บอกว่าคุณพ่อนอนไม่ค่อยดีหมายความว่าท่านปวดหลังแบบนี้เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันเขาบอกว่าเขานอนไม่ค่อยดีอาจจะนอนไม่ค่อยหลับอะไรมั้งค่ะ
เราเรื่องเอ็กซเรย์ปอดได้มีการถามคุณพ่อไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีนะคะเมื่อกี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้ ถ้าบ่นเรื่องนอนเล็กน้อยว่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับแต่บางคืนก็นอนหลับดีนะคะคืนแรกๆก็โอเคแต่ว่าแค่เมื่อคืนนี้ก็เลยเหนื่อยๆวันนี้ก็เลยเยี่ยมกันสั้นนิดนึง ค่ะไม่เป็นไรขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศนะคะ สำหรับ การเดินทางมาเยี่ยมในส่วนของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณแพทองธารนะคะคุณผู้ชม ช่องอะไรนะ เป็นการให้สัมภาษณ์สั้นๆของคุณแพทองธารชินวัตรนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็เมื่อสักครู่เป็นคุณพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์ก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะคะคุณผู้ชมว่าวันนี้ เยี่ยมได้ไม่ค่อยนานนะคะยังเป็นการพบกัน ในการเยี่ยมผ่านกระจกแล้วก็ลูกกรงเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก็คุณทักษิณบอกว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยดีก็เลยได้เยี่ยมเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมซึ่งใช้เวลาประมาณแค่ประมาณ15นาทีนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่เข้าไปแล้วก็บอกอีกนะคะว่าขณะนี้กำลังใจก็ยังดีอยู่นะคะคุณผู้ชมแต่ มีในเรื่องของการ เขียนจดหมายจากหลานๆนะคะลูกของคุณพินทองทาเนี่ยก็เขียนจดหมายมาให้กำลังใจคุณตาอย่างคุณทักษิณ ก็เป็นพี่คนโตก็เขียนมาให้กับ ให้กำลังใจคุณตานะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่ทางคุณเอมก็ถือว่าตอบสื่อมวลชนในประเด็นนี้ด้วยนะคะสำหรับจดหมายจากหลานๆ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องของการเอ็กซเรย์ปอดที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ของคุณทักษิณที่ทางราชทัณฑ์นำตัวไปเนี่ยคุณ แพทองธารบอกว่าเรื่องนี้ตนเองไม่ทราบนะคะก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นที่เรือนจำคลองเปรมสำหรับการให้สัมภาษณ์ของคุณแพทองธารแล้วก็คุณพินทองทานะคะ เดี๋ยวรอ สักครู่หนึ่งนะคะติดตาม กำลังรอคุณวิญญัติชาติมนตรีทนายความของนาย ทักษิณนะคะคุณผู้ชมที่อาจจะมีการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนเดี๋ยวเรารอกันก่อนนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำนะคะใช้เวลาไม่นาน ในการเยี่ยมเนื่องจากว่าคุณ ทักษิณเนี่ยเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนะคะ
เบามาก ในไลฟ์ขนาดไมค์อยู่ใกล้ปากอะยังเบา
เดี๋ยวติดตามนะคะคุณผู้ชมที่เรือนจำในวันนี้นะคะสำหรับคุณทักษิณ ต้องบอกว่า มาเยี่ยมเป็นครั้งที่2นะคะซึ่งในวันนี้ก็มีคุณแพทองธารนะคะคุณพินทองทา แล้วก็ ลูกเขยนะคะคุณปิฎกสุขสวัสดิ์คุณณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ก็เดินทางมาเยี่ยมในวันนี้ ซึ่งก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆกับทางสื่อมวลชนถึงการเข้าเยี่ยมคุณทักษิณ นะคะเดี๋ยวรอกันก่อนระหว่างนี้รอทางทนายวิญญาชาติมนตรีนะคะว่าจะมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือไม่อย่างไรสำหรับอาการของคุณทักษิณในวันนี้แต่ว่าคุณแพทองธารก็ยังยืนยันในเรื่องของกำลังใจว่ายังดีอยู่ แล้วก็ ต้อง ติดตามกันนะคะคุณผู้ชม ว่าจะเป็นอย่างไรต่อ ตรงนี้ลงทนายให้ไหมไม่ให้ไปแล้ว หายไปแล้ว คุณผู้ชมเดี๋ยว มีการขยับมีบรรยากาศ เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวทางแกนนำคนเสื้อแดงจะมีการยื่นหนังสือเดี๋ยว ติดตามกันนะคะคุณผู้ชมถึง การยื่นหนังสือถึงกรมราชทัณฑ์สักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ มีการยื่นหนังสือขอให้ใช้ระเบียบราชทัณฑ์และหลักเกณฑ์ของการพักโทษ และการกักขังนอกเรือนจำของกรมราชทัณฑ์นะคะคุณผู้ชมสำหรับ คนเสื้อแดงในวันนี้ที่จะยื่นนะคะ เดี๋ยวอ่านรายละเอียดให้คุณผู้ชมฟัง ก็เป็นในส่วนของ การยื่นหนังสือนะคะตามที่กลุ่มคปท.เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยได้มีการยื่นหนังสือต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อคัดค้านการกักขังนอกเรือนจำของนายทักษิณชินวัตร ทางด้านของนางสาวอุบลการอมรศิลป์ตัวแทนกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงนะคะก็มีการเห็นค้านกับทางกลุ่มคปท.พร้อมเห็นว่าขณะนี้ท่านทักษิณเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามคำพิจารณาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้ว และเวลานี้นายทักษิณเนี่ยได้อยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2568 ฉะนั้นจึงเห็นควรว่าให้เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ในการปฏิบัติต่อผู้ถูกคุมขังตามกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์และผู้ถูกคุมขังควรได้รับสิทธิตามหลักเกณฑ์ของทางราชทัณฑ์ที่กำหนดไว้เช่นเดียวกับผู้ถูกคุมขังคนอื่นๆพร้อมเห็นว่าการคัดค้านของกลุ่มคปท.นั้นคือการขัดขวางก้าวก่ายแทรกแซง กฎระเบียบของทางเจ้าหน้าที่นะคะเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศกันค่ะขอโทษที
เริ่มได้แล้วค่ะ
ใครถือโทรศัพท์ให้หน่อย วันที่ 18 กันยายน
ทักทายนะคะก่อนทักทายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้นะคะกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงนะคะที่รักและศรัทธาท่านนายกทักษิณชินวัตรของเรานะคะก็มีความคิดเห็นร่วมกันว่าเราจะต้องทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่ให้คนที่เขาคอยต่อต้านนะคะแล้วก็ต่อต้านทุกรูปแบบนะคะให้ยุติกันบ้างนะคะเราก็จะมีหนังสือถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะในวันนี้ด้วยนะคะก่อนที่จะเข้าไปยื่นหนังสือเราก็จะขอ อ่านคำ ยื่นหนังสือของเราในวันนี้ให้ท่าน ผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้สื่อข่าวทุกท่านได้ทราบด้วยนะคะ วันที่ 18 กันยายน 2568 เรื่องขอให้ใช้ระเบียบและหลักเกณฑ์ ขอการพักการลงโทษและการกักขังนอกเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ เรียนผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรม ตามที่กลุ่มคปท.หรือเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ได้ยื่นหนังสือต่อท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อคัดค้านการกักขังนอกเรือนจำของท่านอดีตนายกรัฐมนตรี นายทักษิณชินวัตรนั้น ดิฉันนางสาวอุบลการคนนี้นะคะอมรศิลป์ตัวแทนกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงเห็นค้านกลุ่มคปท.และพวกซึ่งเห็นว่าขณะนี้ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามคำพิจารณาของ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แล้วและเวลานี้ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้อยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2568 ฉะนั้นดิฉันเห็นว่าควรให้เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ในการปฏิบัติต่อผู้ถูกคุมขังตามกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์และผู้ถูกคุมขังควรได้รับสิทธิตามหลักเกณฑ์ของทางราชทัณฑ์กำหนดไว้เช่นเดียวกับผู้ถูกคุมขังอื่นๆดิฉันเห็นว่าการคัดค้านของกลุ่มคปท.นั้นคือการขัดขวางก้าวก่ายแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ โดยกดดันให้กรมราชทัณฑ์ทำตามอคติความเกลียดชังของกลุ่มคปท.ไม่ยึดตามกฎกติกาหรือระเบียบที่ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนเช่น องค์ประกอบในการพักการลงโทษหรือการกักขังนอกเรือนจำนั้น ย่อมเป็นเงื่อนไขที่ใช้ได้กับผู้ต้องขังที่เข้าองค์ประกอบทุกคนไม่ใช่เลือกปฏิบัติต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดิฉันและมวลชนคนเสื้อแดงมีความศรัทธา ระบอบของกรมราชทัณฑ์ต่อการดำเนินการทั้งเรื่องการลงพักการลงโทษและการกักขังนอกเรือนจำเป็นอย่างยิ่งดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ท่านอธิบดีได้ใช้ธรรมาภิบาลอย่างถูกต้องโปร่งใส และเป็นธรรมตรวจสอบได้ในการพิจารณาอนุญาตให้ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษและการคุมขังนอกเรือนจำ ตามหลักเกณฑ์ที่กรมราชทัณฑ์กำหนดไว้และตามสิทธิที่ ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรสมควรได้รับ ขอแสดงความนับถือกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงค่ะ
มีอะไรจะถามไหมคะ
ครับวันนี้เดินทางมาเนี่ยอยากจะฝากเป็นกำลังใจหรือฝากอะไรถึงท่านทักษิณครับ
ก็อยากจะ กราบเรียนท่านทักษิณนะคะ ผ่านสื่อถ้าเกิดแบบถึงท่านนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ พวกเรามวลชนคนเสื้อแดงนะคะ พวกเรามาด้วยอุดมการณ์และมาด้วยใจที่เรา ศรัทธาและเชื่อมั่นท่านทักษิณไม่ได้เป็นส่วนตัวนะคะ แต่พวกเราเสื้อแดงทุกคนนะคะ มองว่าท่านทักษิณอ่ะไม่ควรที่จะถูกจำคุก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ท่านทักษิณเนี่ยวันนี้ที่เดินเข้าสู่เรือนจำเนี่ย ท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะคะ แต่ท่านทำเพื่อประโยชน์ของคนประชาชนทั่วไปทั้งหมดค่ะ เราไม่ได้แบบว่าฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เราเลือกที่จะ เลือกข้างที่จะอยู่แบบข้างฝั่งยุติธรรม อะไรก็แล้วแต่เราเคารพการตัดสินนะคะของศาลนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เรามองว่าในฐานะที่แบบเห็นกลุ่มคปท.มายื่นคัดค้านไม่ให้ท่านทักษิณเนี่ยนะคะได้รับสิทธิ์การพักโทษเหมือนคนอื่นๆ เหมือนผู้ถูกคุมขังคนอื่นๆ เราก็เลยจะมายื่นหนังสือว่าเราไม่เห็นด้วยกับคปท.ซึ่งถ้ากลุ่มคปท.นะคะ โดยคุณพิชิตชัยมงคลเนี่ยไม่ได้อคติกับท่านนายกทักษิณนะคะ ก็ไม่ควรที่จะมาแทรกแซงหรือก้าวก่าย บ้านเมืองเนี่ยนะคะ ถ้าจะเดินต่อไปได้จะต้องไม่ใช้อคตินำหน้านะคะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ท่านนายกทักษิณนะคะ พวกเราจะอยู่เคียงข้างท่านตลอด แล้วพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงนะคะ ก็จะรอวันที่ท่านได้รับอิสรภาพ และพรรคเพื่อไทยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเชื่อมั่นนะคะว่าครั้งต่อไปนี้ ในเมื่อท่านทักษิณโดนกระทำครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วการที่ท่านต้องถูกจองจำในครั้งนี้ก็เป็นคดีที่ หลังการรัฐประหารคตส.เป็นคนร่างขึ้นมานะคะ เพื่อจะทำร้ายท่าน เรามั่นใจอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ยืนหยัดสู้เคียงข้างกับท่านตลอดไป แล้วมวลชนคนเสื้อแดงนะคะ วันเสาร์นี้นะคะ เวลา 15 นาฬิกาจะมาร่วมกิจกรรมกันที่หน้าเรือนจำนี่นะคะ
ค่ะจัดทุกวันเสาร์จัดทุกวันเสาร์
แล้วก็ ทุกวันเสาร์ 15 นาฬิกานะคะ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ จะมีมวลชนคนเสื้อแดงจาก 20 จังหวัดภาคอีสานจะมารวมตัวกันที่นี่ตั้งแต่เวลา
20 จังหวัดภาคอีสาน
10 นาฬิกาเพื่อให้กำลังใจท่านนายกทักษิณ
ค่ะ
แล้วก็ยืนยัน
ค่ะ
วันเสาร์ก็คือ
นะคะเสื้อแดงของเรานะคะ ยืนยันนะคะ จะยืนเคียงข้างท่านทักษิณพร้อมกับพรรคเพื่อไทยนะคะ ยิ่งถูกกระทำมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เรามีกำลังใจที่จะยืนเคียงข้างพรรคเพื่อไทย และเราเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเกิดช้าหรือเร็ว ถ้ามีการเลือกตั้งนะคะ เรายืนยันว่าเสื้อแดงกาเพื่อไทยแน่นอนค่ะ
100% ทั้งสองใบนะคะ ครั้งนี้จะไม่แบ่งให้ใครแน่นอนค่ะ เข็ดแล้วล่ะค่ะนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
มาทานข้าวด้วยกันทุกวันนะคะ
มาก
เวลา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกาที่หน้าเรือนจำทุกวันค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
น้อมสวรรค์กราบขอบพระทัยสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรเสด็จแม่พระศรีอริยเมตไตร และเสด็จแม่พระโพธิสัตว์อโลกิตเตศวรพันกรนะคะสมเด็จพระจารย์โตนะคะหลวงพ่อทวดพระศาลหลักเมืองนะคะ คุณและครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะ ลูก ข้าพเจ้า เจดาคลองเตยนะคะ วันนี้ได้มาเยี่ยมนายกทักษิณชินวัตรนะคะบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอดีตชาติ และปัจจุบันชาติและต่อไปในอนาคตนะคะ ขอให้ พระองค์พานะคะทรงหายพระประชวรนะคะ ค่ะทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญนะคะ ค่ะขอกราบขอบพระทัยค่ะ ค่ะ